มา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  มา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  แม่พูดอ่ะ ถุงมาเก็บบักทั่วแง้มีเน่า ถุงมาเก็บบักทั่วแง้ไปกิน ไปกินขอนแก่นเร็วทั่วแง้หลายให้คนนะ โอ้บักทั่ว บักทั่วยังกะลูก
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวมันจะแห้ง
มันจะแห้งอะไรมันจะเปียกเหรอ พี่พลอย บักทั่วยังเกาะ
บักทูแฮ
<laughs> ว้าวมวนหลาย น้องเพชรบักทั่วยังเกาะลูก
บักทูแฮ
น้องเพชรพูดสิ
แม่แตมถุงมือหายน้องเพชรไปไหน
เอ้าอยู่ในกระเป๋ายาย
บักทูแฮอยู่ได้
เออบักทั่วแห่ผู้สาวบ้านห้วยเตยบักทั่วแห่ บักทั่วแห่เอ้ย เพชร โย่ เปิดกางเกงว่าดึงกางเกงข่อยลงแม่ข่อยกับมือบ่ว่างแม่
หนูก็ตกใจนะ
หนูก็ตกใจสิหนูก็มาดึงกางเกงยายมันก็ร่วงอ่ะสิ
ห่วย
ห่วยเห็นมาห่วยอีก บักทั่วแห่ ว้าวลูกยาวมากเลยไหนยาวไหม พูดอ่ะโอ้ย มาดึงส่งคน หมาหน่อย มาดึงส่งคน ดึงส่งคน สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณอะไรเนี่ย พานทิพย์หรือว่า สวัสดี เพจน้องพลอยค่ะสวัสดีคุณหนูค่ะ มูลสันเทีย ต้นนี้จะเป็นดอกไหม มะม่วง <laughs> คอยยืนหดมือหนึ่งคอยจับโทรศัพท์เนาะมือหนึ่งคอยหดน้ำเนาะแล้วมาดึงกางเกงคอยคอยก็ไปบ่เป็นจ้ะ <laughs> 10 ปีน้องยัง เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด สวัสดีค่ะ หนาวกับว่าเป็นพี่น้องเอ้ยพงผุน ใส่ถุงมือให้ แน่ๆอย่ามันถือหัวกันเด้อขี้ดินทรายนะ น้องเพชรจะทำให้เฮ็ดจังสั่นลูกเฮ็ดจังสั่นเอาลงดีๆเอาออกออก ออกมันสิถือหัวกัน ม่วงอย่างคือใบใหญ่แต่เนาะนี่ ไม่หมกมองไม่ใบใหญ่ม่วงอหย่าง ใบยังแห้ง งามซ้ำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดง ไม่แห้งแข็งใจ ลูกอาบน้ำ